สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ชั่วโมงนี้มาพบกับคุณครูท็อปเช่นเคยนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพลศึกษานะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องฉันเป็นใคร ทีนี้เราลองถามตัวเราดิว่าฉันเป็นใคร ความหมายของว่า ความหมายของคำว่าฉันเป็นใครนั้นเป็นอย่างไรเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ฉันเป็นใครก็คือเพศของเรานั่นเอง นะครับซึ่งนะครับเพศของเราหมายถึงลักษณะทางกายภาพ โดยกำเนิดที่แสดงให้รู้ว่าเพศหญิงหรือเพศชายนั้นนะครับ และ มันอาจจะมีมากกว่าทั้งสองเพศไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเป็นทั้งสองเพศในคนเดียวกันก็ได้นะครับซึ่งเป็นไปตามอะไรครับเป็นไปตามธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ นักเรียนพอนึกออกไหมว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเราเป็นเพศชายหรือว่าเราอาจจะมีสองเพศในคนคนเดียวกัน นักเรียนลองนึกดูนะครับ ทีนี้นะครับเพศชายเพศชายคือใครครับเพศชายก็คือเด็กหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย อ่าเช่นครับคุณปู่คุณปู่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับเออคุณปู่เป็นผู้ชายคุณตา คุณลุงอ่าคุณพ่อ คุณน้าคุณอานะครับอันนี้ก็คือใครครับอ่าเป็นผู้ชายรวมถึงใครพี่ชายแล้วก็น้องชายด้วย ไหนคนไหนเป็นผู้ชายยกมือขึ้น เอามือลงนะครับอันนี้ก็คือเพศชาย อ่าต่อมา เพศหญิง เพศหญิงคือใครครับเพศหญิงก็คือเด็กหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงครับอ่าเช่นใครครับคุณย่า คุณยาย คุณป้านะครับคุณแม่คุณน้าคุณอารวมถึงพี่สาวและน้องสาวด้วย นะครับอันนี้คือเป็นเพศหญิงไหนใครคนไหนที่เป็นเพศหญิงยกมือขึ้น เอามือลงนะครับอ่าอันนี้ก็คือเพศหญิงนะครับมีใครบ้างนะต่อมาลักษณะ ลักษณะคำว่าฉันเป็นใคร อันนี้คือส่วนสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับลักษณะก็คือการแสดงออกของเพศชายและก็เพศหญิง อ่าเช่น ผู้ชายครับไว้ผมยาว อ่าผู้ชายทำกับข้าว หรือผู้หญิงอาจจะเตะฟุตบอลผู้หญิงทำไร่ทำสวน อ่าผู้ชายรักสวยรักงาม ผู้หญิงชอบใส่กางเกง แม้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะเราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรครับเพราะทุกวันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทำให้เรามีความสามารถนะครับเท่าเทียมกัน บางคนนะครับเป็นผู้หญิงแต่ชอบการแต่งกายเหมือนผู้ชาย อ่ามีไหมครับมีนักเรียนคนใดไหมที่เป็นผู้หญิงแต่ชอบแต่งกายเหมือนผู้ชาย หรือมีนักเรียนคนใดที่ เป็นผู้ชายแต่ชอบแต่งหญิง มีไหมครับชอบทาลิปสติกชอบปัดแก้มอ่าชอบติดขนตามีไหมครับ เออนี่คือลักษณะของตัวเราแล้วทีนี้รู้ไหมครับว่าฉันเป็นใคร เออความหมายของคำว่าฉันใครก็คือตัวเรานั่นเองตอนนี้ตัวเราเป็นเพศชาย เพศหญิงหรือว่าเป็นทั้งสองเพศที่อยู่ในตัวเรา อ่าแต่นักเรียนอย่าไปอ่าอย่าไปล้อหรืออย่าไปอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเพศนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เรามีสิทธิเท่าเทียมกันทุกเพศทุกวัยนะครับอ่าอันนี้คือในเรื่องของเพศ อ่าทีนี้นะครับงานวันนี้ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับฉันเป็นใคร นะครับฉันเป็นใครลองถามตัวเองดูว่าฉันเป็นใคร อ่าแล้วก็ตอบคำถามนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้มีทั้งหมดสองข้อข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนสำรวจสมาชิกในครอบครัวว่ามีผู้ชายกี่คน เออลองสำรวจดูว่า ในบ้านเราเนี่ยคุณพ่อคุณปู่คุณตาหรือพี่ชายน้องชายเราเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับหรือครอบครัวใครมีผู้ชายกี่คน อ่าข้อที่สอง ให้นักเรียนสำรวจสมาชิกในครอบครัวว่ามีผู้หญิงกี่คน นะเราก็ลองนับดูว่า ในครอบครัวเรามีผู้หญิงกี่คน นักเรียนอย่าลืมนะครับทุกวันนี้นะครับคำว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออาจจะอาจจะใช้คำว่าเพศหญิงหรือเพศชายนะครับเราลองดูว่าในแต่ละชีวิตประจำวันที่เราปฏิบัติหรือที่เราใช้ในการดำรงชีวิตอยู่นั้นเราเป็นเพศหญิงหรือเราเป็นเพศชาย หรือบางคนอาจจะเป็นทั้งสองเพศนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของคุณครูนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่เรามีความสามารถอ่าแล้วก็มีสิทธิที่เท่าเทียมกันนะครับอ่าโอเคครับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของฉันเป็นใครนะครับไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ